ออกมาโอ้ยิ้มเลย
สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่เพียวก่อน
หลับอยู่ไหมเมื่อกี้
ไม่
ไม่
เล่นอยู่กับเพื่อนๆเหรอ
อยู่ในห้อง
สวัสดีค่ะ
อยู่ในห้อง
สวัสดี FC ช่องเบ้นะลูก
ดีค่ะไหนหวัดดีป้าแอนก่อน
วันที่ไปเองยัง
ดีค่ะป้าเดี๋ยวเราจะไปไหน
เอ้ ย ลุงเสือจะพาไปไหนต่อ
ไปอะไร ไปเซ
จะไปไหน
ไปเซเว
เซ เว่นโอ
่น
เดี๋ยวลุงเสือขอไปหาซื้อเห็ดก่อนนะ
้
เออไปซื้อเห็ดให้ลุงเสือไปซื้อเห็ดก่อนลูก
โอเค เราต้องไปซื้อเห็ดก่อนนะคะ
เราจะไปตลาดไปหาเห็ดให้คุณยายเคลยก่อน
โอ
คุณยายแล้วนะคะ
้ แม่เคลือยแม่เคลือย
คุณยายเคลย
อ๋อเคย
แม่ของเสือ
ไป
อ๋อ
พาไป
ตลาดบ้านม่วงไปหาซื้อเห็ดเพราะว่าที่สุรินทร์ไม่มีเห็ดกิน
อืม
อ๋อ
อ๋อค่ะ อ่ะไป
ไปเราไปซื้อเห็ดกันก่อนแล้วก็ไป เซเว่นกันต่อโอเค
อืม
ใช่
เป้า
ใช่ป้าลูก เหมือนตุ๊กตาเลยอะไรลูกหนูมีอะไรคะ
ถ้าครูก็ทำทรงผมให้น่ารักเนาะ
มีขนมด้วยเหรอคะลูก
ใช่ทุกวันทุกวัน
ไหนไหนลูก
เอาทำทรงผมสวยมากน่ารักด้วย
ขนมหนูอยู่ไหนคะ อึ๊บอ่ะ ดูดูดู
ดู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  วันนี้ยิ้มเลยเดินออกมาจากห้องเรียนยิ้มเลยเย็นเบ๊ะ
เห็นไหมลูกเห็นไหม ขนมเหลือไหม ถ้าไม่เหลือก็ไปซื้อเอาใหม่ลูก นี่ไงยังเหลือ อู้ ยังมี โอ้ค่ะ ดึงลูกโอเคหนูหิวน้ำก็กินนะลูก หิวน้ำไหมนะไปลูกให้ไปลูกให้ ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
วันนี้ไม่รอรถแล้ววันนี้ลุงเสือแวะมาซื้อเห็ดก็เลยแวะมารับ
โอ้ขอดำนากันแล้วนู่น
เดี๋ยวลุงเสือ จะ
ไหน
กลับสุรินทร์
เลยแล้วลูกเลยแล้วค่ะ
พาคุณแม่ไปหาหมอแล
เล้ยแล้วลูก
ว มิน มินจ๋า คิดถึงลุงเสือไหมลูกลุงเสือ
โอ้ย
จะพาคุณแม่ไปหาหมอแล้ว
เอาลูกมาเนี่ย
มินคิดถึงลุงเสือไหมลุงเสือจะกลับสุรินทร์แล้วลูก
ลุงเสือต้องกลับบ้านหลายวันเลย
กลับบ้านหลายวันเลยเนี่ย
โอ
คิดถึงไหมคะลูก
้
เราจะไม่เจอหน้ากันอย่างน้อยก็อาจจะครึ่งเดือน
โอ
ครึ่งเดือนโอ
้ครึ่งเดือนเลย
้
ก็เลยอยากมารับมินน้อย
โอ้ยดูดูดูค่ะ วันนี้กินอะไร วันนี้กินอะไรเดี๋ยวป้าแอนซื้อให้ เดี๋ยวป้าแอนซื้อให้นะ
กินหมฝรั่งโอ้กินไอศครีมดีกว่าไหมลูก
ว้าย
กินไอศครีม
โอ้กินข้าวฝรั่ง
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหล
แกะแล้วลูกเนี้ย
ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่ะเขาร้องยังไงเพลงอ่ะ
ร้องเพลงอะไรคะ คุณครูพาร้องเพลงแบบไหนลูก
โอ้โห
อู้
หลุดไปเลย
มัวแต่มัวแต่ฮัลโหลฮัลโหลลูกเออ
โอ้โห
มัวแต่ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
คุณครูพาร้องเพลง Baby Shark หรือเปล่าคะ ทำยังไงคะ Baby Shark Shark อ๋อ
อ่ะร้องดิร้อง ยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจำได้ด้วยจำท่ารำได้ด้วย วันนี้ไปเซเว่นกินขนมอะไรคะ โอ้ไม่ลืม ไม่ลืมหมากฝรั่งอีกแล้ว แต่เชื่อไหม FC ถ้าเขาไปเจอสิ่งที่เขาชอบเขาจะลืมคำว่าหมากฝรั่งไปเลย นะคะ เดี๋ยวเขาไปซื้ออย่างอื่น อ่ะมาเดี๋ยวถึงตลาดแล้ว
เอ้
เดี๋ยวไปหาเห็ดที่ตลาดกัน
ย ดูเห็ดกันต่อ ตลาดกัน
ไปด้านในไปด้านในลูก
โอ้ไปไปไป
ด้านในไปเดินตลาดไหม
ไปลูก
ไม่มีข้างนี้
เออไม่มีอะไร
ไม่มีข้างนี้
โอ้โห
ไม่มีอะไรลูก
ไม่มีมือครั้งนี้เหรอ
หนูไม่มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวใช่น้ำแดงเดี๋ยวเราไปหากันนี่ฮะ ตามหาเห็ดระงูกนะคะให้คุณแม่ของเสือจะได้ไหมเนี่ย อะไรลูก อะไรคะ
นี่ไข่ตุน
โอ้น่ารัก
กินไข่ตุนไหมลูกกินไหมกินไหม
กินไหมลูก กินไหม
กินไข่ตุนไหม
กินไหมโอเค
กิน
น่ากินเนาะ
หนึ่งอันเอาอันไหน
แม่พี
หน้าอะไรเดี๋ยววางร้อนนะลูก
มันมีหน้ากุ้งมีหน้ากุ้งกับหน้า
โอ้อันนั้นกุ้งโอ้
เอาหน้ากุ้ง
หนึ่งกุ้งหนึ่งอัน
นะนนน
กี่บาทคะ
เอากุ้งบ่
ค่ะ
มาหน้ากุ้งลูกหน้ากุ้ง
กี่บาทคะ โอเค
เดี๋ยวคิดตังค์
เอาไหนลูกเอาไหน ฮะเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
เอาข้าวโพดเอาข้าวโพดเอาข้าวโพดบอก
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
เอาสองอย่างเลยเอาสองอย่างเลย
ฮะ
ไม่อันนี้แต่งไอ
ไหม
ไม่ได้ลูกอันนั้นน่ะ
ศครีมลูก อันนี้ข้าวโพดได้อยู่ นี่ไงมันมีอยู่ในนี้อยู่แล้วนี่นี่ไงเม็ดนี่
เฮ้ยอันนั้นเขาไว้แต่งเฉยๆ
อันนี้แต่ง
กินได้แต่นี้นะ
นี่เขาแต่งแล้วเนี่ย อ่ะใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
เอาอันไหน เอาอันไหนเปลี่ยนใช่ไหมหรือยังไง
กินข้าวโพดนะลูกเนาะ
เอาไหนหนูจะเอาไหนคะเอาที่เป็นกุ้งแล้วอันนี้
อ่ะเอานี้อ่ะ
โอเค
เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว
ค่ะ ไปค่ะอุ้ยมินน้อยได้เลาะตลาดแล้ววันนี้
วันดีเจ้า
โอ้พันบ้าง
อร่อยไหมคะโอ้ยนี่เปื้อนนี่เปื้อน
นี
งานนี้อุดแล้ว
่เห็ดเพาะ เต็มเลย
โอ้หวายงามมาก
นี่คืออะไร
หวาย
แม่กินเป็นไหม
แม่เคยกินไหมล่ะ
เขาใช้ทำอะไร
ก็ไปแกงใส่ไก่ใส่หมู
แกงอะไรอย่างเงี้ยแหละเสือ
หรือว่าจะไปต้มป่นกับปลาทูก็ได้ ทำได้หลายอย่าง
สุรินทร์สุรินทร์
อันนี้เขาหาจะมาจากไหนนะ
อ๋อ
อ๋อ
แมนค่ะ
จากภูพาน
ปลูกก็ได้เกิดเองธรรมชาติก็มี จ้ะแมนหวายนัวน้อย
อันนี้กินไม่พูดไม่จาเลย หิวหิวหิว
อร่อย ระวังเปื้อนเสื้อนะคะ
นักเรียน นักเรียนหิว
ฮะ
วันนี้ครูทำทรงผมน่ารักมากเลย
ตักเข้าไปข้างในเหรอลูก โอเค
อุ้ย ขอบคุณครับ
เอา
ปะ อร่อยไหมลูก ไม่มันดูดยากจัง
อ๋อมันเป็นในนั่นไง
นี่ไงป้าแอนก็ม
มันมีเกล็ดน้ำแข็งด้วย
ี ขนม
อ๋อ
มันก็เลยดูดยากนิดนึง
โอเค เอาไหม
อ่ะแบ่ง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 
ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะไม่เอาค่ะ
แบ่งแบ่งโอ้ยมีการแบ่งด้วย
อ๋อรู้แล้วนี่ไง
ฮะ
อะไร
นี่ไงลูกเสือมีหลอด
โอ้
เออ
ลองดูสิลองดูสิ
เอาชิมชิมชิมแล้ว
ให้ลุงเสือชิมดิ
ไหนขอชิมหน่อยสิ
อุ้ย
ไหนเข้าตรงไหนหลอดอ่ะ
อืม
อ๋อนี่เหรออ่ะกระเถิบมากระเถิบมา
<laughs> เอาเถอะไปหาลุงเสือหน่อย
เอาชิมชิม
ลุงเสือไม่ถึง
เถิบมานิดนึง
ชิม
หยิบก็เอาแก้วยื่นไปแก้วยื่นไป
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงอ่ะ
โอ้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 
โอ้ โอ้
รู้อร่อยอ่ะ อร่อย
อร่อยโอ้ยกนิ้วเลย
ยกนิ้ว ไม่น่าล่ะถึงชอบกิน
อืม
เขาบอกว่าอะไรลุงเสือเขาบอกว่า อยากจะไปกินน้ำแดงเย็นๆ
อืมไม่แสดงว่าอยู่ที่โรงเรียนจะหิวแล้ว เอออยากกินแล้วอยากกิน
เห็นแล้ว
แก้วนี้กี่บาท
ที่วัด
ฮะ
ฮะ
ที่วัด
4 บาท
แก้วนี้10เบ๊ะแก้วนี้กี่บาท
20 กว่าบาท
20 กว่าบาท
อ๋อ22 22ถือสองมือแล้วรู้สึกว่าใกล้จะ
ค่ะประมาณอ่ะ 23
อืม
ร่วงแล้วใกล้จะร่วงแล้ว
23 บาท
ใกล้จะร่วงแล้วอุ้มสองมือที่อุ้มสองมือแล้ว
โอ้โห ดูด โอ้โห
โอ้ยดูดใหญ่เลย
เออ
โอ้ยดูดใหญ่เลยพี่น้อง
ถ้ากินแล้วก็จะวางตรงข้างล่างนะถ้าพักกินนะ
อืม โอเค ป้า
โอเคไป
ให้มันละลายก่อนค่อยกินต่อ
เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับแล้วนะคะ
อ่ะขอบคุณลุงเสือที่พามาค่ะดูลูกขอบคุณลุงเสือด้วยอุ้
ขอบคุณลุงเสือยัง ค่ะโอ้
ย
วายสวยมากเลย
ได้เล
เอ
โอ
ย
อ้
ย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะ โอเคแซ่บหลายแซ่บหลายไปเดินทางกันเรา
รออะไรไอช็อต
โอ้โห เอาไปชิมหน่อยอร่อยไหม
สรุปแล้วคือไม่ได้เห็ดใช่ไหม
ดูไหม ไม่มี
ไม่มีเลยเนาะ
เดี๋ยวจะไปดู
อืม
ไม่ได้กินเลยมันดูดยากจริงนะ หลอดเล็กไป
ไปดูว่านอน
รอให้มันแดงเลยอ่ะ
อืม
ถ้าวานอนไม่มีก็ไปนู่นแหละเส้นอะไรนะที่เราไปตอนนั้นน่ะ
เออ
นู่นแหละมันจะมี
สว่าง
พังโคน
ตรงเดียวที่เดียวตรงนั้นแหละ
สว่างบอก
เออเส้นพังโคนเส้นสว่าง
ตรงนั้นจะมีแต่ในตลาดนะมันไม่ค่อยมี แล้วค่อยดูเลยเห็ดเผาะมันไม่โอ
อ้าวทำไมน้ำกระเด็นตกแขนลูกเสือล่ะ
อ้าวมาได้ไง
ดูแรงไปหรือเปล่า
นี่ไงน้ำแดงเต็มแขน
มันบางบุ้งอยู่ตรงนี้
เอา
โอ้ย
ไม่น้อยดูแรงเหรอ
ดูดแรงมากเลย โอ้โห ดูดดีๆลูกดูดดีๆค่ะ <laughs> ทำดีๆแล้วไม่เอาเปื้อนลุงเสือเดี๋ยวมดตอมลุงเสือนั่นน่ะกินดีๆลูกค่ะ โอเคนะคะ
ก็สรุปว่าไม่ได้เห็ด
อืม
ไม่ได้เห็ดนะคะ
เดี๋ยว กลับถึงที่นานะ เดี๋ยวจะเลยไปทางนู่นเส้น
นี่มันหนูจัง
วานอน
ให้มันละลายก่อนมันก็ดูดง่ายไงลูก
พังโคนนะที่เขาขายอยู่ข้างทาง
ม
น่าจะมีอยู่นะครับ
มิน
ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ
เบ๊ะ
กินเลยค่ะ
อืม
กินข้าวเพิ่งอิ่มอยู่เลย
โอ้ยแซ่บหลายนะคนนู้นอ่ะ
ดูดแบบสะใจเลย
จิตจาจิตจาจิตจาไปหยุดเลย
เฮ้ ย แซ่บหลายแซ่บหลายเลย
เดิน นี่นั่น
กระเด็นนะหนูทำแรงไงลูก หนูอย่าทำแรง โอเคค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ลูกอ่ะ
ใช่เลย
นมต้ม มีไหมลูก อืม อืม
เฮ้ย
อืมอร่อยมาก
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยชื่นใจ
ก็ไม่เซเว่น
หืม
มันชื่นใจเหรอ
อ๋อตรงนี้ก็มีเหรอลูก
อืม
อืม